ไบอันเอมเบอร์โมจะปังหรือพัง ย้อนรอย สิบ แข้งดังที่เคยสวมเสื้อเบอร์ สิบเก้า แมนยู ในที่สุดไบอันเอมเบอร์โมปีกจอมลุยชาวแคเมรูน ก็เปิดตัวเป็นแข้งใหม่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างเป็นทางการเมื่อคืนวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาพร้อมชูเสื้อเลข สิบเก้า เพื่อเป็นการยืนยันว่าเจ้าตัวจะใส่เสื้อเบอร์นี้ลงเล่นให้ ปีศาจแดง สองพันยี่สิบห้า ยี่สิบหก ที่กำลังจะมาถึงว่าแต่เสื้อเบอร์ สิบเก้า ของแมนยูไนเต็ดในยุคพรีเมียร์ลีกที่เด่นๆมีใครบ้าง เรามาดูกัน นิกกี้บัตหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง เก้าสิบสาม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เก้าสิบหก เป็นเด็กปั้นที่อยู่รับใช้นานถึง สิบสอง ปี และประสบความสำเร็จอย่างมหาศาล โดยเจ้าตัวเคยสวมเสื้อเบอร์ สิบเก้า ช่วงสี่ฤดูกาลแรกที่เล่นให้ ปีศาจแดง ยอก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า สองพันเอ็ด สองพัน นี่คือชื่อที่แฟนบอลปีศาจแดง มักคิดถึงเป็นรายแรกๆสำหรับนักเตะเบอร์ สิบเก้า ที่เล่นให้แมนยูไนเต็ด เพราะสี่ฤดูกาลที่ค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดนั้น ยอกกระทุ้งไป หกสิบห้า ประตู พร้อมช่วยทีมคว้าแชมป์เป็นว่าเล่น โดยเฉพาะในฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า ที่ได้ สวิตเปอร์แชมป์ ริการโด สองพันสอง สาม ไม่ค่อยเป็นที่จดจำแต่แฟนบอลปีศาจแดงพันธุแท้หลายคน คงจำนายทวารสำรองชาวสเปนิชคนนี้ได้พอนเอลิก เมมบา เมมบา สองพันสี่ ห้า กองกลางชาวแคเมอรูนคนนี้อยู่เล่นให้ ปีศาจแดงแค่หนึ่งฤดูกาลครึ่ง และไม่ปังเท่าที่ควรถือเป็นอีกหนึ่งการเซ็นสัญญาที่ล้มเหลวของเซอร์อเล็กเฟอร์กูสัน ในการหากลางรับคนใหม่มาแทน รอยคีน ที่ตอนนั้นเริ่มรอยราทนเอ็ดวินฟันเดอร์ซา สองพันห้า ถือเป็นผู้รักษาประตูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์แมนยูไนเต็ด ช่วยทีมคว้าแชมป์เป็นว่าเล่นตลอดระยะเวลา หก ซีซั่นที่เฝ้าเสาในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดโดยนาซาเคยสวมเสื้อปีศาจแดงเบอร์ สิบเก้า ซีซั่นแรก ก่อนย้ายไปยึดเบอร์ หนึ่ง ยาวๆ ปีเก้ สองพันเจ็ด แปด ถูกดันขึ้นมาจากทีมเยาวชนในปี สองพันสี่ และได้สวมเสื้อเบอร์ สิบเก้า ในฤดูกาล สองพันเจ็ด แปด ซึ่งถือเป็นฤดูกาลสุดท้ายของเจ้าตัวกับปีศาจแดง ก่อนย้ายกลับไปบาร์เซโลนาและกลายเป็นตำนานที่นั่น แดนนี่ เวลเบก สองพันแปด เก้า สองพันสิบสี่ สิบห้า อีกหนึ่งเด็กปั้นของสโมสร แม้ไม่ใช่กองหน้าที่ยิงกระจาย แต่ก็พอจะมีความทรงจำให้คิดถึง ก่อนย้ายไปร่วมทีมคู่ปรับอย่างอาร์เซนอลช่วงต้นซีซั่น สองพันสิบสี่ สิบห้า ฮอดมาคัตแรดฟอร์ด สองพันสิบหก สิบเจ็ด สองพันสิบเจ็ด สิบแปด เพิ่งปิดดีย้ายไปบาร์เซโลนาแบบสัญญายืมตัวบาร์ซ่ามีออปชั่นซื้อขาดสดสดร้อนๆ โดยเจ้าตัวเคยสวมเสื้อเบอร์ สิบเก้า สองฤดูกาลก่อนย้ายไปครองเบอร์ สิบ ยาวๆ จนกระทั่งมาเสียให้มาเติลส์คุณย่าซัมเมอร์นี้ อามัด ดิยัลโล สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด อยู่ในทีม ปีศาจแดงชุดปัจจุบันภายใต้เสื้อเบอร์ สิบหก และเพิ่งฟอร์มกระฉูดในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ที่ผ่านมา โดยลงเล่น สี่สิบสาม นัดทำ สิบเอ็ด ประตูกับ สิบ แอสซิสต์ ราฟาเอล วาราน สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นับเป็นเจ้าของเสื้อเบอร์ สิบเก้า ปีศาจแดง คนสุดท้ายก่อนที่จะมาถึงมือ เอ็มเบอโม โดยเซนเตอร์แบ็กดีกรีแชมป์โลกชาวฝรั่งเศส ซึ่งเพิ่ง retire ปีก่อน ถือว่าทำผลงานได้ดีพอสมควร ตลอดระยะเวลา สาม ฤดูกาลที่รับใช้สโมสร และเป็นที่รักของชาวเลดอาร์มี่ถึงแม้เจอปัญหาบาดเจ็บรบกวนเป็นระยะก็ตาม ขอบคุณที่รับชมครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับ